และถึงเวลาของคู่แสดงในค่ำคืนนี้ครับนั่นคือคู่ชิงของมวยรอบ 8 Man Tournament Championship ของศึกมวยรอบเงินชัยโยครับ159 ปอนด์ครับแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นครับขอย้ำอีกรอบนึงนะฮะสำหรับเงินชัยโยครับสินเชื่อจำนำทะเบียนครับเป็นสินเชื่อเงินด่วนมากนะครับผมได้เงินไวภายใน 1 ชั่วโมงครับไม่หักไม่ค้ำนะครับผมใครที่สนใจก็สแกน QR Code ที่หน้าจอของทุกท่านตอนนี้ได้เลยครับและไม่ก็แวะไปที่สาขาของเงินชัยโยที่ไหนในประเทศไทยครับหรือว่าโทรไปที่ 02 777 7333 ก็ได้เหมือนกันครับ อยู่เลยว่าเงินชัยโยสนับสนุนให้ทุกท่านฮะกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ Ladies and gentlemen, it is now time for our final fight of the evening. It is the final of the Gunchayo 159-pound tournament between fighters from Thailand and Brazil. So, without further ado, introducing to you first, fighting out of the blue corner, this fighter is 27 years of age, stands 180 centimeters tall, with a professional fight record of 31 fights, 24 wins, and 1 draw. Fighting out of Muay Thai based gym, representing Brazil, this is Anderson Santiago. จากมุมน้ำเงินครับแอนเดอร์สัน ซานติอาโก จากประเทศบราซิล และสำหรับคู่ชิงของเขานักชกจากมุมแดง อายุ 29 ปีครับ สูง 182 เซนติเมตรนักชกจากกรุงเทพมหานครครับ ชกมาแล้วถึง 84 ไฟต์ชนะ 61 และเสมอ 2 ครั้ง นักชกจากมวยไทยลุมพินีสกูลขอเสียงปรบมือต้อนรับใจสู้สจเปียกอุทัย from Thailand. เปียกอุทัย และกรรมการผู้ชี้ขาดของคู่ชิงนี้ขอเชิญคุณบุญเลิศแก้ววิทักษ์
คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชัยโยครับ159 ปอนด์ใจสู้สจเปียกอุทัยพบกับไอเดอร์สันซานติอาโกจากบราซิลครับ
คู่ปิดท้ายรายการวันนี้แล้วนะครับมาดูว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับ มุมแดงก็คือใจสู้สจเปียกอุทัยครับ นี่คือเข็มขัดแชมป์โอ้สวยมาก
วันนี้ใครจะได้ไปครองครับจะอยู่ที่ไทยนะครับจะอยู่ที่ใจสู้หรือจะอยู่ที่แอนเดอร์สันจากบราซิลครับ
ใช่ครับอ่ะประวัติที่ค้างไว้ครับใจสู้คนนี้ครับปัจจุบันอายุ 29 ปีครับ จาก สุโขทัยนะครับ182เซนติเมตรครับ84 ครั้งชนะ 61 แพ้ 21 เสมอ 2 ครับ ปัจจุบันใจสู้เนี่ยรับราชการทหารนะครับ10 เอก ณัฐทันกลางคลานนะครับปัจจุบันนี้เป็นครู มวยไทยที่โรงเรียนสอนมวยไทยลุมพินีนะครับมีพลโทนรินทร์มีสมบูรณ์ครับโปรโมเตอร์ WBC Super Champ นะครับเป็นผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ก็วันนี้มาเชียร์ด้วยตัวเองด้วยครับนี่ฮะลีลาการไหว้ครูของทางด้านใจสู้ ก็ถือว่าเป็น นักชกที่เรียกว่าโอ้โหช่วงประมาณ10 ปีที่แล้วนี่โด่งดังมากนะใจสู้
ครับ
ปัจจุบันก็ยังยืนระยะนะครับ ต่อยมวยไปด้วยแล้วก็เป็นครูสอนมวยด้วย
เป็น trainer and boxer ไปด้วยนะครับ
ใช่ครับใครที่สนใจก็มาเรียนมวยได้นะครับ โรงเรียนมวยไทยลุมพินีอยู่ข้างหลังนี่เองนะอยู่หลังเวทีลุมพินีนี่เองนะครับลานอาคารจอดรถชั้น 5 นะครับ ใครที่สนใจนี่มาเรียนมวยได้ครับเรียนมวยเสร็จมาดูมวยต่อ
ครับ
นะครับ
หรือว่าถ้า ซ้อมเสร็จนะครับก็มาชกเลยก็ได้นะที่นี่
ส่วนมุมน้ำเงินครับ แอนเดอร์สัน ซานดิอาโกครับ27 ปีจากบราซิลครับสูง 180 เซนติเมตร31 ครั้งชนะ 24 แพ้ 6 เสมอ 1 ครับ ก็ถือว่าผลงานก็ไม่ธรรมดาครับชนะโมฮัมเหม็ดแอตลาสมานะครับต่างฝ่ายต่างชนะมาในไฟล่าสุดครับ ก็เลยทำให้มาชิงกันในวันนี้ครับ
ต้องขอบคุณนะครับเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนสินเชื่อเงินด่วนมากได้เงินไวใน1ชั่วโมงนะครับไม่หักไม่ค้ำนะครับสนใจก็ติดต่อสาขาเงินชโยใกล้บ้านท่านหรือโทร 027777333 นะครับเงินชโยสนับสนุนให้ทุกท่านกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ รางวัลพิเศษนะครับจากบริษัทไทยนครพัฒนาและแอนตาซินนะครับ เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับน็อกนะครับทำได้แอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทถ้าจระเข้ฟาดหางรับไปเลย 30,000 บาทส่วนรางวัลคู่มวยดุเดือดและนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ก็ยังมีรออยู่เช่นกันนะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ นี่ครับเข็มขัด วันนี้เส้นนี้จะอยู่ที่ใครครับ LWC Super Champ ครับ3ยกนะครับคู่นี้ครับ159 ปอนด์ โอ้วันนี้ถือว่าไฟสำคัญเลยครับ ทั้งคู่ ก็ผ่านมากันตั้งแต่รอบแชมป์ประจำสัปดาห์แล้วครับจนมาถึงวันนี้ วันนี้มานิ่งจริงๆครับใจสู้สจ.เปี๊ยกอุทัยครับ เชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหานี่ก็น่าจะรอลุ้นรอเชียร์ทางหน้าจอช่อง8กดเลข27กันเพียบเหมือนกันนะครับใจสู้ครับ
ครับ แล้วครับยกที่1ครับ แม่ถือว่าก็ไม่ใช่งานง่ายของใจสู้อยู่แล้วครับเพราะว่าแอนเดอร์สันนี่ไฟที่แล้วนี่โอ้โหแกแข็งแรงมากนะ แข็งแรงแล้วก็อาวุธครบเครื่องด้วยครับนี่ฮะเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเลยครับ ขยับเข้าหาครับหวดแข้งขวาครับเอาสับคืนครับ ใจสู้ครบเครื่องหลากหลายครับ ในขณะที่แอนเดอร์สันซานติอาโกนี่แข็งแรงดุดันนะครับก็ถือว่ามีดีคนละแบบครับมาแล้วครับ เริ่มจะสับขาครับเล่นลุกหนัก สับคืนเหมือนกันครับใจสู้
เป็นฝ่ายเดินเข้าหาเลยครับแอนเดอร์สันซานติอาโกครับไม่มีกลัวใจสู้เลยครับหมัด 1-2 มาแล้วใจสู้ซ้ายลำตัว โอ้โหไม่สะเทือนครับเจอซ้ายลำตัวอีกหมัดหนึ่งเอายังไงครับเข่าตามเข้าไปครับชาร์จเข้าไปตีเข่าวงใน โอ้ ไม่สะเทือนครับแอนเดอร์สันซานติอาโก ขยับเข้ามาเจอแข้งซ้ายของใจสู้ แต่เขาเน้นหมัดนะครับ แอนเดอร์สันครับแต่ว่ายังไม่มีจังหวะในการปล่อยฮุกซ้ายลำตัวนะครับใจสู้วันนี้มาหลากหลายครับหมัดซ้ายหน้าดีเหลือเกินครับ
แล้วครับถือว่าเกมเปิดเร็วครับก็3ยกครับ3ยกรู้ผลครับฉะนั้นก็ ไม่ต้องดูชั้นเชิงเยอะ ดู เนื้อตัวดีทั้งคู่ครับฟิตเปรี๊ยะครับเกินร้อยครับ ในเรื่องของการฟิตซ้อม ใจสู้วันนี้ก็ไม่หนีมากนะครับหวดแข้งขวาครับแล้วครับกระโดด ลอยตัวขึ้นไปครับ โชว์สวยครับจังหวะนี้โต้ไม่ได้ครับแอนเดอร์สัน
จะบิดแต่ว่าไม่ไปนะครับ ใจสู้คืนเอาไว้แข้งขวามาอีกแล้ว โอ้โหวันนี้ signature น่าจะอยู่ที่แข้งขวาครับมีศอกซ้ายด้วยครับอาวุธลับครับ โอ้โหไม่ทันระวังนี่ก็โดนเลยครับแอนเดอร์สัน จ้องหน้าตาเขม็งเลยครับเจอไปอีกแล้วครับ แข้งซ้ายไปครับอ้าวซ้ายหน้าไปกินบ้าง ไล่แขน ยังไงครับวงใน แหม มีขืนมีฝืนไว้ด้วยนะครับแอนเดอร์สันครับ
ถ้าเกิดชิงจังหวะกันแบบนี้นี่ใจสู้บอกชอบมาก นี่ครับแข้งขวาครับหวดเน้นๆครับ ซ้ายอีกทีหนึ่งครับ โยกหาจังหวะเตะนี่ทำได้ดีเลยครับ ขยับเข้าไป ซ้ายอีกทีครับโอ้นี่เตะฟรีคิกไปหลายดอกแล้วนะครับ ซ้ายอีกทีครับโอ้โห ผ่านตลอดครับซ้าย ไม่มีบังครับแอนเดอร์สันครับก็รับไปเต็มๆ
ยังไงครับเจอซ้ายเยอะๆนี่เหมือนจะจังหวะเสียไปเลยครับแอนเดอร์สันเอาซ้ายหลุดเจอขวาโอ้โหก้มหลบได้ทันควันตามท้ายด้วยเข่าซ้ายแล้วก็กอดล็อกไว้มาเป็นชุดเลยครับชุดนี้ของใจสู้
ครับผม โอ้โหดูครับวันนี้นี่ เตะมันแข้งดีเหลือเกินครับแต่ว่าต้องระวังหมัดครับแอนเดอร์สันนี่เป็นประเภทโป้งป้าง ปิดบัญชีกดหล่นมาหลายรายแล้วครับอย่าเตะเพลินครับใจสู้ ช่วงปลายยกที่1ครับ ตัดลำตัวครับแล้วก็หมดยกครับเดี๋ยวมามันกันต่อ
กลับมาที่ลุมพินีมวยไทยอารีนานะครับคู่ชิงชนะ
3 ยกนะครับ มาดูว่าอีก2ยกที่เหลือนี่จะเป็นยังไงครับสำหรับใจสู้เตะเพลินไม่ได้นะครับ แอนเดอร์สันซานติอาโกนี่ก็รอ ต่อยหมัดสวนขึ้นมาเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่แม่นครับในยกแรก แต่ก็รับแข้งไปเยอะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับแข้งของใจสู้ครับเอาละครับเริ่มจะเร่งเกมเร็วขึ้นครับ แล้วก็เน้นหมัดมากขึ้นครับยกนี้ของซานติอาโก
กะจะบวกเลยนะครับเปิดยกมานี่เดินหาเลยครับ ใจสู้ก็มาแบบนี่ครับ คุมจังหวะครับ รักษาระยะห่างไว้ แข้งขวาจะได้หัวได้เข้าเป้าครับมาแล้วครับซ้ายทีขวาทีฮุกซ้ายฮุกซ้ายเข้าหน้าครับเตะขวาเข้าที่พับนอก โอ้โดนเยอะๆครับเริ่มจะมีชะงักบ้างแล้วครับแอนเดอร์สันครับ
เอาละครับค่อยๆขยับครับนี่ครับถ้าเกิดช้าก็โดนแข้งโอ้โหยังโชว์ได้สวยเลยครับ ลักษณะแบบนี้นี่ทำบ่อยครับเตะแล้วโหนเลยครับ โอ้แล้วโต้ไม่ได้ด้วยครับซานติอาโก เอาละครับ เบียดต่อครับลุยเข้าไป ขยับเข้าไปครับขยับเข้าไป ต่อยไหมตัดลำตัว ซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ เตะได้มันแข้งดีเหลือเกินเอาละครับวงในดูหน่อยครับตีไหม รวบเอวแบบนี้ตีไม่ได้ครับ
วันนี้ถือว่าแก้ทางมาดีจริงๆนะครับใจสู้ครับ ทำเอาแอนเดอร์สันซานดิเอโก้นี่ชะงักไปหลายจังหวะ ยังไม่ละความพยายามครับยังเดินเข้ามาต่อ ใจสู้ก็เร่งครับ มีหมัดแย็บซ้ายหัวแข้งซ้ายโอ้โห จังหวะจะออกหมัดเลยนะครับชิงออกซ้ายก่อน เอาเริ่มเดินเร็วขึ้นอีกครั้งแล้วครับ เตะเสร็จแล้วก็โหนครับโอ้โหซานดิเอโก้นี่อึดอัดแล้วครับตอนนี้
วันนี้นี่ คือเดินไปโดนแข้งครับตอนนี้ครับ ซานดิเอโก้ครับ คือช้ากว่า ชัดเจนครับจังหวะการออกอาวุธนี่ครับโดนแข้งไปอีกแล้วครับ แล้วเป็นเกมที่ต่อยรัดกลุ่มด้วยครับวันนี้ไม่นี่ฮะผลักออกครับ เลือกเตะเน้นๆเลยครับ ซ้ายได้ขวาได้ครับซ้ายอีกทีหนึ่ง นี่ครับขวาอีกแล้วครับแล้วโหนครับ แล้วครับหมัดนี้ได้ครับเจอแข้งขวาของใจสู้อีกแล้วครับ โอ้ย จะเป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่หรือเปล่าครับซานดิเอโกเอาคืนได้ไหมครับจังหวะนี้ยังช้าอยู่ครับ
จะกันยังไงนะครับแหมซ้ายทีขวาทีครับดาวทางไม่ออกพยายามจะงัดศอกครับยังไม่ได้ตีครับตีเหน็บๆครับ รัดแบบนี้กรรมการบุญเลิศแยกออกมา โอ้เวลาผ่านไปนี่เชื่อว่าความกดดันนี้ไปอยู่ที่แอนเดอร์สันซานดิเอโกแน่นอนเลยครับ เดินเร็วครับเดินเร็วก็โดนเร็วครับ พอทำได้นี่ก็รีบรวบไว้เลยครับใจสู้ วงในตีลำบากครับตีลำบากครับแบบนี้ครับใจสู้ทำการบ้านมาดีครับ โอ้เฮฮารื่นเริงกันนะครับที่มุมแดง
แล้วครับไปยกที่2ครับ โอ้โหนี่ครับ แหมเดินไป คือโดนก่อนทุกทีครับซ้ายอีกแล้วครับ ใจสู้ก็รอดักเตะเลยครับขวามาต่อยหมัดได้มา1หมัดครับมีอีกไหม กำลังจะต่อเนื่องหมดยกซะก่อนครับ ยังเหลืออีก1ยกครับ ยังเป็นไปได้ครับ สำหรับ ผลแพ้ชนะในคู่นี้ครับโอ้โหวันนี้หนาตามากครับบรรยากาศ แฟนมวยต่างชาติครับ แฟนมวยชาวไทยก็มีเหมือนกันนะครับ
ครับ3 นาทีสุดท้ายครับใครจะได้เป็นแชมป์ของศึกรอบเงินชัยโยครับ159 ปอนด์วันนี้ ทางเลือกเหลือน้อยเหลือเกินครับแอนเดอร์สันซานดิเอโก้ครับนอกจากเดินให้เร็วครับต้องเดินให้เร็วแล้วก็หวังที่หมัดขวาแล้วครับ แต่ว่าต่อยไปมันก็ยังคล่อมครับพอหลุดนี่ใจสู้นี่ก็จับตีเลยครับ ลงโทษซะเลย
ก็แม่รูปเกมก็เหมือน2ยกที่ผ่านมาครับซานดิเอโก้พยายามจะเดินต่อยครับแต่ว่านี่ฮะวันนี้นี่ จะบังแข้งไม่อยู่หรือไม่บังก็ไม่รู้ฮะนี่ฮะโดนทุกแข้งครับ นี่ฮะ รวบเอวเลยครับไม่ให้ต่อยครับ เอาละครับวงในก็ตีได้ครับ เป็นเกมที่ลักษณะแบบเก็บกินไปเรื่อยๆครับทางด้านใจสู้ โอ้
มีแรงเดินก็เดินเข้ามาครับใจสู้คงจะคิดอย่างนั้นเลยครับ เดี๋ยวรอรับเองแข้งซ้ายไปจะเล่นงานตัวครับต่อยได้ทีเดียวครับใจสู้ก็ดึงมาก่อน อายุนี่ต่างกัน2ปีนะครับใจสู้29ครับ ซานดิโก้27
นะดูครับยังพยายามอยู่ครับ ซานดิเอโก้ยังพยายามอยู่ครับ แหมขอจังๆสักหมัดนะเจ้าตัวคงจะคิดแบบนั้นนะครับขอสักดอกครับแต่นี่ฮะใจสู้เองก็ไม่ประมาทนะครับ ก็พยายามจะกดแขนไล่แขนเอาไว้ครับ ไม่ให้ ซานดิเอโก้อาวุธอะไรครับ
โอ้โห
จังหวะนี้
แม่กระดันนี่แทบจะหงายหลังตกเวทีเลยครับ ยังเดินเข้ามาครับแอนเดอร์สันซานดิเอโก้ ไปขวาไปก่อนครับกอรวบกอดไว้ก่อนเลยครับใจสู้ ไม่มีการปะทะอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ
เวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆครับใจสู้ก็ดักเตะนี่ครับแบบนี้ฮะ เตะกินเปล่าไปหลายต่อหลายแข้งครับ ซานดิเอโก้ง้างครับง้างจะต่อยแต่แม่หลบทันครับหมัดนี้นี่ฮะเริ่มจะมั่นใจครับโชว์ลีลาโยกหลบหมัด เตะขาครับเจอแข้งอีกแล้วครับ ศอกก็ไม่โดนอีก ล็อกเอาไว้ครับตั้งกำแพงครับ เริ่มจะ มั่นอกมั่นใจมากขึ้นนะครับยิ่งมากยก สำหรับทางด้านใจสู้
ทีมงานของซานดิโก้นี่ก็โอ้โหโบกเป็นจราจรเลยครับบอกให้เดินเดินครับ ซานดิโก้ก็คงจะบอกแหมนี่ก็ไม่ได้ถอยนะครับเดินอยู่ตลอดครับแต่ว่าโอ้โหใจสู้ตอนนี้ปูดปาดปูดปาดเหลือเกินครับทำอะไรไม่ถนัดเลย เดินเข้ามาครับขยับมาใจสู้ก็รอครับแข้งซ้ายอยู่ไหนครับ แหมรอเก็บอาวุธของแอนเดอร์สันซานดิโก้เลยครับเข้ามาก็ล็อกตีเบาๆครับ
ใช่ครับนี่ฮะเห็นเพลงแข้งเตะได้จัดจ้านแบบนี้ครับใครอยากจะเตะได้เหมือนใจสู้ก็ มาเรียนมวยได้ครับ ที่โรงเรียนมวยไทยลุมพินีครับ ครูฟิล์มหรือว่าใจสู้นั่นเองครับ
ตอนนี้ศิษย์ลูกหาก็น่าจะเชียร์จบยกหมดยกครับ ยกที่3ครับ ก็ถือ
ใจสู้สจ.เปียกอุทัยครับเป็นแชมป์ของศึกมวยรอบเงินชัยโย159 ปอนด์ในวันนี้ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและสำหรับการคาดเข็มขัดแล้วก็มอบเงินรางวัลให้กับแชมป์ของเราใจสู้ครับขอเรียนเชิญคุณบัณฑิตแสนคำลือครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานเครือข่ายสาขาบริษัทออโต้เอ็กซ์จำกัดในกลุ่ม SCBX ครับผมอย่างแรกครับคาดเข็มขัดให้แชมเปี้ยนของเราใจสู้สจ.เปียกอุทัย วันนี้ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับในคู่ชิงครับ ได้เข็มขัดไปแล้วเรียบร้อยครับแน่นอนจะต้องมีเงินรางวัลครับสำหรับแชมป์ของเราจะได้รับไป 60,000 บาทสุดยอดครับ นี่คือแชมป์ของเราในค่ำคืนนี้ครับต้องบอกว่าฟอร์มดีมาตลอดนะฮะจนได้เป็นแชมป์ในวันนี้ครับและต่อไปครับขออนุญาตมอบเงินให้กับ รองแชมป์ของเราครับ รับไปเลย 30,000 บาท ยินดีด้วยครับกับนักชก ที่เป็นรองแชมป์ของเราและมาต่อกันครับกับอันดับ 3 ครับของศึกนี้ครับ นักชกจากประเทศโมร็อกโกนะครับโซเฟียนฮัจจีรับไป 20,000 บาทครับ ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับผมชนะไปเรียบร้อยและอันดับ 4 ของวันนี้ครับ ได้แก่ ชูบกเพชรอยุธยาไฟท์ทีมครับผมรับไป 50,000 บาทครับการเงินชัยโย 5,000 บาทนะครับนับไป 5,000 บาทยินดีด้วยนะครับ และนอกจากนี้ฮะยังมีรางวัลพิเศษนะครับสำหรับผู้แพ้จากคู่ 1 2 และคู่ 7 นะครับผมจะได้รับเป็นสร้อยคอทองคำครับหรือว่าเขาเรียกว่าหัวใจชัยโยนั่นเองครับ มีตัวแทนนะฮะจากคู่ 1 นะครับแล้วก็มีผู้แพ้จากคู่ 2 และคู่ 7 ก็รับกันไปเป็นถือว่าเป็นรางวัลพิเศษด้วย ขอบคุณเงินชัยโยครับ แล้วต่อกันที่ รางวัลพิเศษอื่นๆนะครับจากรางวัล Fight of the Night คู่มวยดุเดือดครับได้แก่คู่ 3 ครับ พันมงคลเล็กกับคิมินแจครับถือว่าสนุกเลยทีเดียวครับรับไป 10,000 บาท และต่อกันนะครับกับรางวัล Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ได้แก่องค์บากแฟร์เท็กซ์ครับฟอร์มเยี่ยมเลยทีเดียวในวันนี้ สำหรับรางวัลน็อกแม่ด้วยแม่ไม้มวยไทยครับของแอนเตอร์ซินโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับวันนี้ไม่มีนะครับผมยังไงรอดูโอกาสหน้าว่าจะมีหรือไม่ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านฮะที่อยู่กับเราตลอดทั้งค่ำคืนนี้ฮะกับความสนุกบนเวทีทั้ง 7 คู่ครับ อย่าลืมเจอกันฮะในสัปดาห์หน้าครับกับศึกมวยรอบเงินชัยโยครับว่าคู่ไหนจะชิงนะฮะแล้วก็กับศึกมวยรอบ Global House Grand Prix ครับว่าจะสนุกแค่ไหนในคู่ 4 และคู่ 5 ครับวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับเริ่มจาก Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรครับตอนนี้มีกว่า 88 สาขาทั่วประเทศไทยแล้วครับล่าสุดนะฮะเป็นสาขาสว่างแดนดินครับที่สกลนครครับอย่าลืมแวะไปครับหรือไม่ก็ช็อปที่ออนไลน์ได้ครับ www.globalhouse.co.th ได้ครับหรือผ่านแอปพลิเคชัน Click and Collect ก็ได้เหมือนกันครับขอบคุณเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนโดยบริษัท Auto X จำกัดในกลุ่ม SCBX ครับขอบคุณบริษัทเมตาพาร์คจำกัดนะครับ และสำหรับมวยไทย training อุปกรณ์มวยไทยต้อง Fairtex ครับเข้าไปช็อปกันได้ที่ fairtex.com นะครับและสำหรับการร่วมส่งเสริมกีฬามวยไทยครับขอบคุณโปรโมเตอร์ลุมพินีรายการ LWC Super Champ พลโทนรินทร์มีสมบูรณ์ครับสำหรับผมแมทธิวดีนลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ